HORO BRIEF สรุปดวง สิบ นาทีกับจารย์มุก
สวัสดีค่ะ ชาวช้อนส้อมทุกคนนะคะ
ค่ะ กลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกแล้ว จารย์มุกและชามพลอยนะคะ ในรายการ HORO BRIEF สรุปดวงค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นของเดือนกรกฎาคม ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ช่วยกันกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เป็นกำลังใจให้พวกเราและทีมงานทุกคนด้วยค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ
ลัคนาราศีสิงห์ค่ะ
อ่า สวัสดีค่ะ ชาวช้อนส้อมสิงห์ทุกคนนะคะ ครั้งนี้ก็เป็นถึงตาคุณในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกหก มาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงค่ะ เอาเรื่องอะไรก่อนดีคะชามพลอย
สุขภาพค่ะ
เริ่มจากสุขภาพเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เริ่มจากสุขภาพอย่างแรกนะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังเลยนะคะ ก็คือเลือดตกยางออกค่ะ
โอ้
คือมันเริ่มต้นจากสุขภาพปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องบอกก่อนว่าคำว่าเลือดตกยางออกคือหมายถึงว่าอาจจะมีในเรื่องของแบบการ บาดเจ็บหกล้มอ่ะหกล้มบาดเจ็บเนี่ยดูมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะ
หกล้ม
หรือว่าแบบถ้าเกิดสมมติว่าใครที่เลือดร้อนเลยนะ เลือดร้อนนะ ก็ให้เรามัดระวังตัวนะคะ ในเรื่องของการแบบอาจจะถูกทำร้ายร่างกายได้ ในช่วงนี้
ก็คือในช่วงนี้อย่าเพิ่งเผือกเรื่องชาวบ้าน
ใช่หรืออย่าเพิ่งหัวร้อนรุนแรงอะไรไปเพราะว่าอาจจะมีเลือดสิบสิบได้อยู่นะคะ
เออ
รวมไปถึงในเรื่องของแบบอุบัติเหตุอุบัติภัย อันนี้ให้เรามัดระวัง ก็จะดีที่สุดเลยค่ะ อย่างการทำงานหรืออะไรต่างๆเนี่ย เพราะว่าดาวมันขึ้นนะคะ ว่าอาจจะมีในเคสปากเสียงหัวร้อนหรือ เจ็บตัวว่าง่ายๆเจ็บตัว
ทะเลาะวิวาทอะไรประมาณนั้น
ใช่เจ็บตัวค่ะ เจ็บตัวนะคะ แล้วอีกหนึ่งส่วนนะคะของสุขภาพก็คือดาว พุธค่ะ ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของช่องปากช่องคอ มันมีดาวพุธนะคะ ที่ตกมาอยู่ในตำแหน่งสุขภาพด้วย เพราะฉะนั้นน่ะไอ้เรื่องที่ทักทายเกี่ยวกับเรื่องของช่องปากช่องคออะไรพวกเนี้ยคือมันจะมา
อืมอืม
นึกออกไหมคะก็เลยอยากให้เรามันระวังเป็นพิเศษนะ อีกหนึ่งเรื่องค่ะ คือเกี่ยวกับเรื่องของความจิตตกเป็นกังวล เพราะว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักเรื่องของคู่
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยมันก็อาจจะเป็นในเรื่องของความแบบวิตกจริตอะเป็นความเครียดสะสม เป็นความกังวล เป็นความแพนิค อันนี้ให้เราหมัดระวังแล้วมีสติอยู่ตลอดเวลา ก็จะทำให้ทุกๆอย่างผ่านพ้นไป ได้ดีค่ะ เพราะมันแค่เดือนเดียวเท่านั้น ขอให้ผ่านพ้นไปนะคะ แล้วไปฟังเรื่องอื่นกันเลยดีกว่า
ค่ะ ต่อด้วยเรื่องความรักเลยค่ะอาจารย์
ใช่ เพราะว่าเมื่อกี้นี้มีเกริ่นใช่ไหมว่าเอออาจจะจิตตกในเรื่องของความรักได้ เนื่องจากว่าแบบในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยมันจะมีดาว จริงๆแล้วมีดาวเหนือกับเรื่องของความรักเข้ามาทับตัวเลยนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมีดาวเสาร์ที่มาเล็ง
ค่ะ
ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นคู่ศัตรูทั้งกับดาวอังคารแล้วก็ดาวศุกร์ที่มาทับตัวคุณ
ค่ะ
คือเหมือนกับว่าคุณน่ะมีความแบบโหยหาในเรื่องของความรักแหละ หรือว่าถ้าเกิดใครที่บอกว่ามีคู่อยู่แล้ว ก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบฉันรักคู่ของฉันมากเลย หรือฉัน in love หรือฉันมีความแบบกระแสปรารถนาสูงอ่ะ เข้าใจคำว่ากระแสปรารถนาไหม
อืม
แต่แต่ว่ามันอาจจะมีประเด็นหรือมันอาจจะมี issue ที่ทำให้คุณเครียดหรือเป็นกังวลหรือขี้หึงขี้หวง ขี้มันทุกอย่างเข้าใจป่ะเออซึ่งอันเนี้ยจะเป็น
เออ
issue ที่ทำให้คุณอะ มีความเศร้ามีความแบบ เครียดอะไรเงี้ย
อืมไม่สมปรารถนาอะไรแบบนี้
เออไม่สมเออแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่บอกมีคู่แล้วต้องบอกแบบนี้นะคะว่าสำหรับคนมีคู่อ่ะก็ จริงๆมันก็คือดาวคู่ดาวดาวคู่ที่ดีมันมาทับตัวมันดีมันเป็นมุมที่ดีนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอมันมีดาวเสาร์มาเล็งอ่ะให้เรามาระวังเรื่องปากเสียงเรื่องความไม่พอใจซึ่งเกิดมาจากความรักของคุณเนี่ยแหละ
ค่ะ อืม
นึกออกปะคือความไม่พอใจที่เกิดมาจากความรักของคุณ มันแต่มันจะทำให้คุณเศร้าและอึดอัดนะเพราะฉะนั้นน่ะใจเย็นๆคิดก่อนพูดคิดก่อนทำให้ใจเย็นๆไว้ก่อนดีที่สุดอืม
อืมค่ะต่อด้วยเรื่องการเงินค่ะอาจารย์
การเงิน
ค่ะ
ถ้าบอกในเรื่องของการเงินเนี่ยต้องพูดแบบนี้นะคะว่าการเงินตกวินาศ
อ๋อ
พอดาวการเงินตกวินาศอะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณมีโอกาสใช้จ่ายการเงินพอสมควรแต่มันมีเรื่องที่คุณเนี่ยจะได้โอกาสในเรื่องการเงินอยู่เหมือนกันไม่ใช่ไม่มีเลยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย การที่จะได้โอกาสในเรื่องของการเงินมันคือในเรื่องที่ตัวคุณน่ะต้องไปหาโอกาสเอง
ค่ะ
มันจะไม่มีได้ลาภฟลุกฟลุกอาบอกคุณอย่างนี้เลยนะชาวสิงห์ลาภฟลุกฟลุกของคุณน่ะจะไม่มีนะคะในเดือนนี้นะแต่
อืม
จะมีเรื่องของการใช้จ่ายแน่นอนและโอกาสในการเงินที่คุณจะเอาเงินเนี่ยมาเติมเต็มในสิ่งที่คุณจะต้องใช้จ่ายไปอ่ะคือคุณน่ะต้อง
ทำเอง
ไปทำเอง
แต่ทำแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับเข้ามา
มีโอกาสแต่บอกเลยว่าใช้จ่ายเยอะช่วงเนี้ย
อืม
อาจจะใช้จ่ายจากการท่องเที่ยวจากการเดินทางจากการเปย์แฟนจากอะไรพวกเนี้ยมันเหมือนแบบว่าอยู่ดีๆก็แบบ ต้อง
อยากจะใช้อ่ะอืม
เอออยากจะใช้อ่ะต้องช้อปปิ้งอ่ะอย่างเงี้ย
อื ม
ต่อเลยค่ะ
การงานค่ะ
การงานเนี่ยดาวมฤตยูเขามาทับอยู่แล้วอยู่ตรงนั้นนะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ตามการงานของคุณเนี่ยยังคงเรียกว่ามีการวิวัฒนาการแล้วก็พัฒนาการแล้วก็ปรับปรุงโครงสร้างอย่างต่อเนื่องถามว่าเป็นไปในทางที่บวกไหมในเรื่องของการงานขึ้นอยู่กับพื้นดวงสุดๆต้องบอกอย่างนี้นะคะแต่ถ้าในดาวจรน่ะที่ดาวที่แบบเดินจรเนี่ยต้องบอกงี้ว่าถ้าเกิดทิศทางกับต่างประเทศกับอะไรที่เป็นนวัตกรรมเทคโนโลยียังคงไปในทางที่สวยอยู่
ค่ะ อืม
นะการแพทย์หมออะไรพวกเนี้ยยังคงเป็นทางที่สวยอยู่แต่ถ้าเกิดสมมติว่าบอกว่าเฮ้ยพื้นดวงเราเนี่ยมันไปทำมันเป็นอย่างอื่นมันเป็นงานอย่างอื่นอันนั้นต้องเช็คจริงๆนึกออกปะเพราะว่ามฤตยูอยู่กับเรื่องของการงานของคุณนะต้องเจ็ดปีแต่ณตอนนี้บอกแล้วว่าทิศทางไปในทางที่ดีค่ะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
ค่อนข้างที่จะเข้าข้างคุณหรือว่าเกื้อหนุนคุณอย่างแน่นอน
ค่ะ
อืม
ไหนๆก็ปังแล้วนะคะอยากจะให้ปังเพิ่มเสริมให้หน่อยค่ะอาจารย์
การเสริมดวงไม่มีปัญหาเลยค่ะอย่างที่บอกว่าดาวของคุณเนี่ยคือดาวอาทิตย์นะคะและดาวอาทิตย์อยู่ในภพของลาภะได้ราชาโชคด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าคุณควรที่จะทำบุญในเรื่องของแสงสว่าง
ค่ะ
แสงสว่างอันนี้สำคัญมากนะคะแสงสว่าง
ถวายดวงอาทิตย์เหรอคะ
อ่าค่ะเดินไปเก็บเก็บเกี่ยวดวงอาทิตย์แล้วถวายเลยค่ะนะแสงสว่างสำคัญมากแล้วอีกหนึ่งอันนะคะเทพหรือว่าเทวดาหรือนางฟ้าองค์ใดๆก็ตามที่คุณจะควรที่จะไปกราบไหว้เพื่อขอโอกาสในเรื่องของการเงินการงานที่เข้ามาในชีวิตคุณ
ค่ะ
ให้ราบรื่นนะคะพญาครุฑค่ะ
ค่ะ
ใช่ณตอนนี้คุณเหมาะมากกับการที่จะไปขอพรกับพญาครุฑนะคะให้ท่านพญาครุฑทรงช่วยและดาวเกตที่กุมคุณอยู่ตอนนี้เนี่ยทำให้คุณเนี่ยขอพรแล้วประสบความสำเร็จขอพรเราได้โดยเฉพาะพญาครุฑรับรองว่าในช่วงที่คุณขอพรกับพญาครุฑตั้งแต่จริงๆแล้วอ่ะจะตั้งแต่สิบห้ามิถุนายนจนถึงสิบเจ็ดกรกฎาคมเลยนะ
ค่ะ
บอกได้เลยว่าคุณจะได้ผลนั้นแน่นอนเราได้มาอย่างง่ายดายเห็นผลชัดและเห็นผลเร็วนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่า
อืม อืม ขายปุ๋ยหรือเปล่าอาจารย์
เห็นผลชัดเห็นผลเร็วนี่ถ้าทางดูโฆษณาบ่อยแล้วเนี่ย
<laughs>
<laughs> ต่อมาหลังวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมต้องบอกแบบนี้นะคะว่าดาวอาทิตย์เขาจะย้ายเข้าวีนาสของคุณบอกตรงๆนะคะว่ายังไงก็ตามในเรื่องของการงานการเงินหรือ everything จิงกาเบลเนี่ย
ค่ะ
ให้เราระมัดระวังเรื่องของคำพูดการเซ็นเอกสารอะไรพวกนี้ไว้ให้ดีเอาแค่นี้ก่อนละกันอันนี้บอกไว้ก่อนเลย
โอ้ ค่ะก็อย่าลืมไปทำกันนะคะ
ค่ะ
เฮงๆปังๆค่ะ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบาย
รวยๆค่ะบายค่ะ